เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะครับในช่วง Better Life by TQM ครับจะพาคุณผู้ชมไปดูกันกับการหาวิธีทำประกันภัยรถยนต์นะฮะอย่างช่วงนี้มาตรการล็อกดาวน์ก็ค่อยๆจะคลี่คลายไปหลายคนวางแผนจะเดินทางท่องเที่ยวกันมีการขับขี่รถยนต์มากขึ้นประกอบกับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะครับขับขี่กันอย่างปลอดภัยใช้ความระมัดระวังเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุด้วยแต่ถ้าใครนะครับเตรียมการจะเดินทางในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องมีประกันที่สำคัญคือถ้ามีประกันชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะสร้างความอุ่นใจได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะประกันชั้นหนึ่งเนี่ยก็ดูแลเรื่องของความเสียหายทั้งกับเราแล้วก็ในฝั่งของคู่กรณีด้วยเช่นกันครับ TQM วันนี้นะครับก็มีสินค้าแล้วก็มีประกันที่น่าสนใจจะมานำเสนอนะครับ โดยการทำประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นการทำประกันแบบภาคสมัครใจนะครับที่จะได้รับความคุ้มครองเพิ่มขึ้นถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุไม่คาดคิดทายาทผู้เสียชีวิตก็จะได้รับการชดเชยนะครับค่าสินไหมทดแทนจากบริษัทประกันไม่น้อยกว่า ห้าแสน บาทเลยทีเดียวครับโดยล่าสุด TQM ก็มีโปรโมชั่นพิเศษประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งเริ่มต้นเบี้ยประกันนะครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยครับแล้วก็ฟรีนะครับรถใช้ระหว่างซ่อม สาม วันกรณีถ้าหากว่าเราเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วก็มีการคุ้มครองรถทั้งของเราแล้วก็ของคู่กรณีด้วยโดยราคานี้สำหรับ TQM Insurance Broker เท่านั้นนะครับมีเงื่อนไขการรับรถอายุ สองถึงสิบสอง ปีถ้ารถเก่าเกิน สิบสอง ปีเนี่ยอาจจะไม่รับนะฮะแล้วก็กำหนดทุนในการพิจารณารับทำประกันที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อขายในปัจจุบันแล้วก็ไม่รับนะครับรถที่มีมูลค่าต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทครับ โดยนะครับสามารถซื้อประกันภัยผ่านบริการใหม่ล่าสุด TQM ยี่สิบสี่ Smart Services นะครับบนช่องทาง TQM Line แล้วก็ TQM Insurance Broker นะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็รวมไปถึงนะครับช่องทางอื่นๆที่ไว้อำนวยความสะดวกด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ TQM Insurance Broker เว็บไซต์ ที คิว เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าโทรสอบถามได้ที่ หนึ่งเจ็ดสามเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูราคาหุ้นนะครับของ TQM Corporation กันหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ยราคาก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่อย่างต่อเนื่องเลยนะครับราคาที่เห็นกันวันนี้เนี่ยคือ หนึ่งร้อยสามบาทห้าสิบ สตางค์นะครับอาจจะมีการย่อลงมาบ้างจากจุดที่สูงที่สุดในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ขึ้นไปทดสอบระดับแถวๆ หนึ่งพัน เอาเข้าไปฮะ หนึ่งร้อยเก้า บาทเกือบๆหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับแต่ก็จะเห็นนะฮะว่าตั้งแต่ที่มีเหตุการณ์โควิดเกิดขึ้นเนี่ยราคาหุ้นของ TQM นะครับปรับตัวลงไปอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาท แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับจนล่าสุดเนี่ยราคาก็ขึ้นไปหลังจากที่มีการประกาศงบนะครับไตรมาสที่หนึ่งออกมาราคาก็ดีขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยครับจนถึงวันนี้ครับ หนึ่งร้อยสามบาทห้าสิบ สตางค์ขึ้นมาสูงกว่าราคาที่เกิดขึ้นก่อนช่วงโควิดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้ามาพูดคุยกันกับผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนมาหาแผนหากลยุทธ์การลงทุนกันต่อพักกันสักครู่เดียวครับ